วิธีประคองชีวิตให้ผ่านวิกฤตให้ได้ หนึ่ง ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป เคยทำตัวสบายๆ กินเที่ยวเล่นใกล้ชิดกันยังไงก็ได้ ต้องยอมรับใหม่ว่ามันไม่เหมือนเดิม ปรับการใช้จ่าย เคยใช้ใช้ใช้ไป เพราะเดี๋ยวก็หามาใหม่ เปลี่ยนเป็นประหยัดประหยัดประหยัด เพราะไม่รู้ว่าเงินมันจะเข้ามาอีกไหม เคยมีรายได้ทางเดียว ก็เริ่มศึกษาหาความรู้ทางด้านการเงิน เรียนรู้การลงทุนการออมเงิน และหาช่องทางวิธีการทำเงินใหม่ๆ เพื่อจะได้ไม่ต้องกลับไปมีปัญหาเหมือนอย่างที่ผ่านมา ทุกเรื่องเลวร้ายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนี้ จะให้บทเรียนดีๆกับเราไว้ ถึงเราจะไม่อยากเรียนอีกต่อไป แต่ชีวิตที่สุดก็ไม่เคยหยุดจะสอนเรา สอง รักษาสุขภาพให้ดี จะไปสู้กับปัญหาอะไรได้ ถ้าร่างกายมีปัญหา เพราะถ้ามีปัญหาสุขภาพขึ้นมา สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือไม่ใช่เดินไปข้างหน้า แต่คือการย้อนกลับมาแก้ปัญหาสุขภาพครับ เพราะถ้าร่างกายไม่ไหวจะไปทำอะไรก็คงทำได้ลำบาก สามวันดีสี่วันไข้ใช้เครื่องช่วยหายใจกินอาหารทางสายยาง สภาพอย่างนี้จะไปมีแรงสู้ปัญหาอะไร ให้ทานอาหารดีๆ มีประโยชน์กับร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ออกกำลังกายง่ายๆ เพื่อร่างกายจะได้พร้อมสู้กับปัญหาใหญ่ๆ ที่กำลังจะเข้ามา เพราะถ้าสุขภาพดีจากปัญหามันก็กลายเป็นคำตอบได้ แต่ถ้าสุขภาพพังทลายทุกคำตอบที่ควรจะได้ มันจะกลายเป็นปัญหา สาม ตั้งเป้าเพื่อให้ผ่าน ลองคิดดูว่าทำอย่างไรจะให้มันผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ ตอนนี้หลายคนเหมือนกับมวยที่โดนระดมหมัดเข้าใส่ โอนไปเอ็นมาจนกระทั่งติดมุม จะปิดป้องอย่างไร จะประคองตัวแบบไหน จะเข้าไปกอดเอาไว้ก่อน เพื่อจะได้ถ่วงเวลา และก็หาทางออกจากมุมไปให้ได้ นั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดเอาไว้ เหมือนกับในชีวิตจริง จะยืดการผ่อนชำระหนี้ออกไป จะขายทรัพย์สินบางอย่าง จะลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงบ้าง หรือขอความช่วยเหลือจากใคร หรือหารายได้จากทางไหนได้อีก คือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ครับ ยังไม่ต้องคิดฝันถึงบั้นปลาย ขอแค่ให้รอดช่วงนี้ไปให้ได้ ผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับ หลังจากที่ซวนเซใกล้จะล้มลงไป สิ่งแรกที่ต้องทำคือพยายามยืนให้ได้ ถ้ายืนได้การก้าวไปสู่ฝันมันก็อยู่อีกไม่ไกล สี่ กระปี้กระเป๋าเตรียมพร้อม อย่าให้วิกฤตมาทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างสั่นกระต่าย นั่งนิ่งนอนนิ่งไม่ติ่งกาย ยิ่งจะทำให้หมดพลังนะครับ จะเห็นว่านักกีฬาถ้าเขาจะชนะได้ จะเห็นได้ว่าเขามีภาษากายที่ active อยู่ตลอดเวลา สะบัดแข้งสะบัดขา มองตรงไปข้างหน้ามุ่งมั่นว่าจะคว้าชัย แต่ถ้านักกีฬาคนไหนสายตาละห้อย กระปกกระเปี้ยยืนคอตกไหลห่อน้ำลายไหล รับรองว่าคงจะได้แพ้แน่นอนครับ หน้าที่ของเราตอนนี้คือมันปลุกขวัญกำลังใจตัวเองขึ้นมา ที่พร้อมจะสู้กับอุปสรรคและปัญหาที่จะเข้ามาในชีวิตเรา ท่าทีของร่างกายจะไปกำหนดจิตใจ จิตใจจะไปกำหนดอารมณ์ได้ และอารมณ์ทั้งหลายจะกำหนดจุดหมายให้ชีวิตเรา